ในวันนี้ครับเราจะมาคุยกับกลุ่มนักวิจัยครับ ซึ่งกลุ่มนักวิจัยกลุ่มนี้ครับเป็นกลุ่มที่ได้พัฒนาชุดตรวจโควิด สิบเก้า เป็นการตรวจด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่าแลมเปลี่ยนสีครับ เป็นเทคโนโลยีชุดตรวจโควิด สิบเก้า ฝีมือคนไทยเลยครับ เรียกว่าถ้าชุดตรวจอันนี้สามารถที่จะกระจายไปสู่โรงพยาบาลในชุมชนในพื้นที่ห่างไกลได้ ผมเชื่อว่ามันจะช่วยในการยับยั้งการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้อย่างแน่นอนครับ ตัวเทคโนโลยีแลมเปลี่ยนสีเนี่ยมันคือเทคโนโลยีอะไร มันมีที่มาอะไรอย่างไร แล้วมันมาเข้ามาอยู่ในในชุดตรวจของเรานี้ได้อย่างไรครับ
ก็ตัวเทคโนโลยีแลมป์เปลี่ยนสีนะครับ จริงๆก็เป็นเทคโนโลยีในการตรวจหาสารพันธุกรรมแบบหนึ่งคล้ายๆกับ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับ แต่ว่ามันมันจะเป็นลักษณะที่เป็น rapid ผมเรียกว่าเป็น rapid molecular ละกันครับ เพราะว่ามันสามารถตรวจได้ไวกว่า
อืม
อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับ
ครับ
ที่เราส่งประเมินผ่านเนี่ยใช้เวลาแค่ สามสิบ นาทีนะครับ แล้วก็สามารถอ่านผลได้แล้ว ตัว sensitivity specificity เนี่ยก็มีความจำเพาะสูง มีความแม่นยำสูง มันเป็นเทคโนโลยีที่แบบเป็น isothermal นะครับ ก็คือใช้อุณหภูมิเดียวในการทำปฏิกิริยาใช่ไหมครับ แตกต่างกับ อาร์ ที พี ซี อาร์ ตรงที่ อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยมันต้องใช้เครื่อง อาร์ ที พี ซี อาร์ ซึ่งมันมันจะมีราคาแพง ด้วยตัวเทคโนโลยี แลมเองมันพอมันพอมันเป็นอะไรที่เร็วอะครับ มันก็มีการ implement ใช้ตามด่านคัดกรอง อย่างเช่นสนามบินที่ประเทศแคนาดาโปรตุเกสอะไรเงี้ยครับ เขาก็ยอมรับตัว อาร์ ที แลม
ผมเชิญอาจารย์สมชายครับได้เราได้ลองเล่าให้ฟังถึงการใช้เทคโนโลยีแลมเปลี่ยนสีสำหรับไอ้เจ้าชุดตรวจโควิด สิบเก้า ครับว่ามันจะมีส่วนในการควบคุมการระบาดได้อย่างไร
คือต้นกำเนิดของ LAMP เนี่ย LAMP LAMP จริงๆเนี่ยมันเกิดที่ญี่ปุ่นนะครับเกิดเมื่อยี่สิบ
อ๋อฮะ
ปีที่แล้ว เรื่องของเทคโนโลยีถามว่าไม่ใหม่ แต่ว่าเราดีไซน์ตัว
อืม
primer ที่จะมาจับกับโควิด สิบเก้า ทำให้มันมีความไวและมีความจำเพาะเจาะจงกับเชื้อตัวนี้ได้เหมาะที่จะไปอยู่ที่หน้างาน
ครับ
เหมาะที่อยู่ในพื้นที่ที่เพราะมันไม่ต้องการใช้เครื่องมือที่ซับซ้อนครับ
อืม
เดิมเนี่ยเราใช้เวลาตรวจหนึ่งชั่วโมงถึงจะรู้ผล ตอนนี้เหลือ สามสิบ นาที แล้วก็ยังไวกว่าเดิมด้วยนะครับ
อืม
ความไวเนี่ยที่ประมาณ หนึ่งพัน ก๊อปปี้นะครับไวรัสเหมือน หนึ่งพัน ตัวเนี่ยขั้นต่ำมันมันจะตรวจเจอ
อืม
คือไม่แสดงอาการก็ตรวจเจอแล้วครับ แต่ของเราเนี่ยประมาณสัก
อืม
สองพัน กว่าเราก็ตรวจแล้วตรวจเจอแล้วแต่ของเรามาตรฐานเราอยู่ที่ สี่พัน ที่อย.กำหนดมาเนี่ย สี่พัน เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะผ่านได้สำหรับสำหรับมาตรฐานอย.ที่กำหนดมา เพราะว่าความไวเนี่ยสามารถตรวจสำหรับผู้ที่ยังไม่มีอาการได้ครับ เพราะฉะนั้นเราเหมาะที่จะใช้กับเมืองไทยมาก
อืม
ราคาต้นทุนจะถูกถูกในระดับเป็นหลักร้อยอะครับ
อืม
ต่อต่อต่อเทส
วิธีการใช้เนี่ยมันยุ่งยากซับซ้อนไหม
ถ้าถ้าถ้าพูดถึงว่าเป็นทางแลบใช้อะครับเราเราเราดีไซน์ให้ให้มันไม่ยากนะครับ หมายถึงว่าการผสมสารหรืออะไรเงี้ยครับ ก็คือมันก็จะประกอบไปด้วยสี่ขั้นตอนใช่ไหมครับ การสกัดสารพันธุกรรม เสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมน้ำยาทดสอบ ซึ่งการเตรียมน้ำยาทดสอบเนี่ยก็ก็ง่าย เพราะว่าเราก็เหมือนกับว่าคำนวณให้หมดแล้วว่าเราเราต้องการให้ user ใช้งานง่ายที่สุด ผสมสารให้น้อยที่สุด แล้วเสร็จแล้วพอเราผสมอะไรเสร็จใส่
ครับ
อาร์ เอ็น เอ เสร็จเราก็ไปบ่มปฏิกิริยา สามสิบ นาทีพอครบ สามสิบ นาทีปุ๊บเนี่ยเราก็เอาออกมาอ่านผลได้เลย อ่านผลทดสอบโดยการที่ว่าอย่างที่เรียนไปว่าถ้ามันเปลี่ยนสีชมพูเป็นสีเหลืองนั่นหมายถึงว่ามันคือ positive ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นสีชมพูแล้วยังเป็นสีชมพูอยู่เนี่ยก็คือแสดงว่าเป็น negative ก็คือไม่ไม่ตรวจไม่พบตัวการตรวจสารพันธุกรรมครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือ อาร์ ที แลม เองเนี่ยมันจะตรวจได้ทั้งคนที่มีอาการและไม่มีอาการ
อืม
คนที่ไม่มีอาการอาจจะมีไวรัสในปริมาณที่น้อย นะครับดังนั้นน่ะพวกชุดตรวจสารพันธุกรรมเนี่ยจะตรวจได้เจอแต่ถ้าแต่ถ้าเป็น เอ ที เค เนี่ยบางทีอาจจะต้องตรวจบ่อยหน่อย
แอบถามได้ไหมครับว่าราคาต่อชุดณตอนเนี้ยราคาเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจว่าสามารถจะตอบได้หรือเปล่าแต่ผมก็จะถามแหละว่าราคาต่อชุดณตอนเนี้ยเป็นราคาเท่าไหร่
คือคือของผมอะครับจริงๆตอนนี้ราคาเราจะอยู่ช่วงประมาณสองร้อยแปดสิบบาทคือราคามันก็น่าจะอยู่ในใกล้ๆกับตัว เอ ที เค อะนะครับ
อืมฮึใช่ครับ
ที่ที่ที่เราที่เราพยายามเซตไว้นะครับเพราะว่ามันเป็นมันเป็นชุดชุดทางเลือกเหมือนกันเป็นเป็นชุด rapid เหมือนกันแต่ เอ ที เค เขาเป็น rapid ที่ตรวจพวกเอ่อโปรตีนใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้มันเป็น rapid ที่เป็น molecular user เองก็มาถามว่าเออมันไม่ค่อยต่างอะไรกับ พี ซี อาร์ เลยใช้เวลาชั่วโมงหนึ่ง พี ซี อาร์ ก็อาจจะชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงทีนี้เราก็มองว่าเออแล้วเดี๋ยวเราจะทำยังไงให้มันดีขึ้นให้มันแบบว่า
อืม
ตอบโจทย์แล้วก็ตาม guideline ขององค์การอนามัยโลกเขาบอกว่าการที่คุณจะเรียกว่ามันเป็น rapid molecular ที่เป็น พี โอ ซี ที เนี่ยคุณต้องทำให้ได้สามสิบนาทีเราก็เลยอ่ะโอเคเปลี่ยนปรับ improve formula นู่นนี่นั่นจนเราได้เป็น the best version ที่ที่ที่เป็นสามสิบนาทีแล้วตรงตามสเปคที่องค์การอนามัยโลกมีการ recommend ไว้
ตอนนี้ตัวชุดตรวจตรงนี้ครับมันถูกได้ใช้จริงแล้วหรือยังครับ
ในแง่ของการลงพื้นที่เนี่ยครับภายใต้การสนับสนุนทุนนะครับของการผลิตชุดตรวจเป็นหมื่นๆ test เนี่ยเราเราได้รับทุนจากบปขนะครับแจกจ่ายไปตามภูมิภาคต่างๆเราแจกจ่ายไปที่สงขลานะครับมอนะครับไปทางเหนือเราเราเราไปทางทั้งกลุ่มจังหวัดตากจังหวัดแนวชายแดนของประเทศไทยที่มีปัญหาเรื่องของค่ายอพยพซึ่งส่วนใหญ่จะถูกมองข้ามไปนะครับแต่
อืมครับ
ที่คนคนชาวเขาเนี่ยเขาเขามีโอกาสติดสูงแต่ว่าเราเราเราไม่ได้ตรวจเขาอะครับเนี่ยคือการตรวจเชิงรุกอย่างแท้จริงนี่คือโมเดลหรือจะเป็น sandbox หรือจะเรียกว่าอะไรก็ตามเนี่ยที่จะสามารถที่จะ bubble แล้วก็ seal มันนะครับที่จะดู
อ่าอยากจะชวนให้อาจารย์พลดาได้เล่าให้ฟังถึงการลงพื้นที่ที่ชุมชนคลองเตยครับว่ามันเป็นอย่างไรแล้วทำไมถึงต้องลงที่ชุมชนคลองเตยแล้วก็ใช้เทคโนโลยีนี้ครับ
ถ้า
ชุมชนคลองเตยเนี่ยเป็นชุมชนที่ค่อนข้างแออัดนะคะ แล้วตรงนั้นเองก็มีทั้งตลาดคลองเตยนะคะ มีเรื่องของ เอ่อท่าเรือนะคะ เป็นจุดประเด็นอันหนึ่งที่ทำให้เราตรงนั้นประเทศเราพุ่งกันเข้าไปสู่ในส่วนของหาผู้ติดเชื้อในที่คลองเตย ตรงชุมชนคลองเตยที่เราเลือกลงไปนะวันนั้นเองเนี่ยผู้เอ่อผู้อาศัยอยู่เนี่ยผู้พักนะคะประมาณ หนึ่งพัน คนนะคะ การเข้าถึงการตรวจตอนนั้นเนี่ยค่อนข้างจำกัดถึงแม้ว่าหลายๆที่พยายามลงไปแต่บุคลากรทางการแพทย์ก็ไม่พอนะคะ เพราะงั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่อยู่ใน ในพื้นที่คลองเตยตรงนั้นเองอ่ะก็ยังได้ตรวจบ้างไม่ได้ตรวจบ้างนะคะการเอาแลมเข้าไปตรวจในช่วงนั้นน่ะเป็นการช่วยผ่อนทำให้เอ่อเขาเข้าถึงการรักษาได้เร็วตรวจได้ไวภายใน สี่สิบห้า นาทีละเซซะว่าเราสามารถออกผลได้เพราะงั้นเราสามารถแยกผู้ติดเชื้อได้ไวนี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ที่ทำไมถึงเอาตัว อาร์ ที แลม เข้าไปในช่วงชุมชนคลองเตยแต่ชุมชนคลองเตยต้องยอมรับว่าณตอนนั้นเนี่ยติดท็อป สิบ ของกรุงเทพที่เป็นพื้นที่ที่มีการระบาดมากที่สุดในช่วงเวลานั้นค่ะ